เสียแล้วไม่คุ้ม ณ หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง บ้านเรือนยังคงสร้างด้วยไม้ไผ่ หลังคามุงจาก ผู้คนใช้ชีวิตเรียบง่าย มีตลาดนัดทุกเช้า ให้ชาวบ้านมาซื้อขายแลกเปลี่ยน ของกินของใช้ และนั่นก็คือสถานที่ที่หญิงสาวชื่อละเมียด ตั้งแผงขายของของนางเอง ละเมียดเป็นหญิงวัยสี่สิบปลายๆ ผิวขาว ดวงตาคมโต ยิ้มทีไรแก้มบุ๋มดูน่ามอง นางเคยมีผัวแล้ว แต่เลิกรากันไปนาน โชคชะตาเลยทำให้นางกลายเป็นแม่ม่ายสาว ยังสวยสะพรั่งไม่โรรา จนกลายเป็นที่หมายปองของชายทั้งหมู่บ้าน ไม่เว้นแม้แต่ชายที่มีลูกเมียแล้ว ในทุกๆเช้าเมื่อชาวบ้านพากันมาที่ตลาด จะได้ยินเสียงหัวเราะเจื้อแจ้วของละเมียดประจำแผงผักของนาง เอาเอาพี่บุญหลง วันนี้จะมาเหมาผักของข้าใช่หรือไม่ เดี๋ยวข้าจะลดให้เป็นพิเศษ ละเมียดเอ่ยพลางยิ้มหวาน ส่งสายตาเป็นประกาย จนบุญหลงถึงกับเก้อเขิน หัวเราะกลบเกลื่อน ทั้งที่เมียยืนอยู่ข้างๆ บางคราวหากเป็นพวกหนุ่มโสดก็ยิ่งไปกันใหญ่ อ้าว พ่อชด เอ็งมาซื้อปลาหรือว่ามาซื้อหัวใจแม่ค้ากันล่ะนี่ ละเมียดยักคิ้วเล่นหูเล่นตา จนพ่อชดหน้าแดงหูแดง หิ้วปลากลับเรือนแทบไม่ถูกทาง ชาวบ้านบางคนมองเห็นก็ขำขัน แต่สำหรับพวกแม่บ้านที่มีผัวอยู่แล้ว กลับอดร้อนเนื้อร้อนใจไม่ได้ หลายคนกลับไปบ้านก็บ่นให้ผัวฟัง ข้าบอกเอ็งแล้วใช่ไหม อย่าไปเหยียบแผงมันนัก อีหนังนั่นน่ะตามันหวาน ยังกะจะกลืนกินเอ็งแน่ ละเมียดหาได้สนใจไม่ นางมักคิดเสมอว่า ข้าเป็นโสดแล้ว จะพูดจะหัวเราะกับใครก็ไม่ใช่เรื่องผิด ชายพวกนั้นก็มีปากมีใจของเขาเอง จะโทษข้าได้อย่างไรกัน แต่ความจริงในใจนั้น ละเมียดก็มีความเหงาอยู่ลึกๆ นางเคยผ่านชีวิตคู่ที่ล้มเหลว จนตั้งปณิธานว่าจะไม่ผูกพันจริงจังกับใครอีก ขอเพียงให้ชีวิตมีสีสัน มีคนเอาใจบ้าง แค่ได้เห็นชายหนุ่มหน้าแดง เพราะรอยยิ้มของนาง นางก็นับว่ามีความสุขแล้ว อย่างไรก็ดี ข่าวลือย่อมแพร่ไปเร็วในหมู่บ้านเล็กๆ เรื่องแม่ละเมียดที่คอยจ้าจ๋ากับผัวชาวบ้าน เริ่มเป็นที่นินทากันไม่หยุด บางว่าละเมียดหวังแย่งผัวคนอื่น บางว่านางใจง่ายเห็นแก่ได้ เสียงครหาพวกนั้นดังขึ้นเรื่อยๆ แม้ละเมียดจะทำเป็นไม่แยแส แต่ภายในใจของนางก็เริ่มหวั่นไหว เพราะไม่มีใครอยากถูกตราหน้าว่าเป็นหญิงชั่วในสายตาชาวบ้าน ยามเช้าในตลาด เสียงคนจอแจคึกคักไปทั่ว ทั้งเสียงแม่ค้าตะโกนเรียกลูกค้า ทั้งเสียงเด็กวิ่งเล่น และเสียงคนมาซื้อต่อราคากัน แต่สิ่งที่ทำให้บรรยากาศดูดีกว่าปกติ เห็นจะเป็นแผงขายของของนางละเมียดนั่นเอง นางละเมียดนั่งยิ้มแย้ม มือก็จัดของขายไปพลาง ปากก็เอื้อนเอ่ยถ้อยคำหวานหยดย้อย กับชายหนุ่มที่เวียนมาไม่ขาดสาย ใครผ่านไปก็อดหันมองไม่ได้ นางเป็นหญิงม่ายที่ยังสาว ยังมีเสน่ห์ และยังพอมีจริตจะก้าน ที่ทำให้ชายหนุ่มทั้งหมู่บ้านหวั่นไหว แต่บรรดาชายที่เข้ามาติดพัน นางละเมียดเองก็เริ่มจับตามองอยู่สองคนเป็นพิเศษ คนแรกคือเจ้ามัน ชายหนุ่มหาปลา รูปร่างกำยำไหล่กว้าง แขนขาแข็งแรง เพราะคุ้นเคยกับการพายเรือออกกลางแม่น้ำ เจ้ามั่นเป็นคนพูดน้อย แต่มักใช้การกระทำมากกว่าคำพูด เขามักแอบหิ้วปลาสดๆมาให้ละเมียดทุกครั้ง ที่หาปลาได้เยอะ แล้วก็แอบยิ้มเขินๆก่อนจะเดินจากไป อีกคนคือทิดจ้อย หนุ่มบ้านใกล้ที่ปลูกผักขาย รูปร่างผอมสูง ไม่มีกำลังแข็งแรงเหมือนเจ้ามั่น แต่มีปากคมคาย ช่างพูดช่างเอาใจ คำพูดหวานของเขาทำให้นางละเมียดหัวเราะคิกคักได้ทั้งวัน แรกทีเดียวละเมียดก็คิดเพียงว่าเล่นสนุกไปวันๆเท่านั้น นางจะหัวเราะหยอดคำหวานบ้าง เล่นหูเล่นตาบ้าง ให้หัวใจชายทั้งสองพองโต พอหอมปากหอมคอ ไม่ได้คิดจริงจังอะไร แต่พอวันเวลาผ่านไป นางกลับเริ่มรู้สึกแปลกประหลาดในใจ เวลาเจ้ามั่นยกปลาสดมาให้ นางก็ใจเต้นแรงอย่างบอกไม่ถูก เวลาทิดจ้อยเอาผักกรอบเขียวๆมาฝาก พร้อมคำพูดสละสลวย นางก็เผลอใจให้อีกเช่นกัน คืนวันนั้นหลังจากปิดร้านในตลาด ละเมียดยกตะกร้าเปล่ากลับบ้าน นั่งพัดตัวเองใต้แสงตะเกียง ความคิดวนเวียนอยู่กับชายทั้งสองอย่างห้ามใจไม่อยู่ ไอ้มั่นก็ดี ขยันขันแข็ง ร่างกายแข็งแรงกำยำ น่าจะพึ่งพายามยากได้ แต่ทิดจ้อยก็มีน้ำใจ เอาอกเอาใจ พูดจาหวานหู ฟังแล้วชื่นใจจริงๆ นี่ค่ะมันบาปแท้ๆ คิดไม่ตกว่าจะเลือกใคร นางถอนใจเฮือกใหญ่แล้วหัวเราะชื่นๆให้กับตัวเอง ความจริงใจเริ่มแทรกซึมเข้ามา แต่ความโลภในใจกลับกระซิบให้เลือกคบคนทั้งสองต่อไป นับแต่นั้นมาชาวบ้านเริ่มจับตามองความสัมพันธ์ บางครั้งเห็นละเมียดนั่งเรือกับเจ้ามันออกไปเก็บไซดักปลา บางคราก็เห็นทิดจ้อยหาบผักมาช่วยนางที่ตลาด แล้วก็หยอกล้อหัวเราะเอิกอาร์ก เสียงซุบซิบเริ่มดังขึ้น ละเมียดนี่ไม่แน่ใจว่าจะเลือกใครกันแน่ เล่นคบทั้งสองคนแบบนี้สักวันเรื่องใหญ่คงเกิด คำพูดของคนในหมู่บ้านยังไม่ทันถึงหูละเมียด แต่มันกลับก่อให้เกิดความระแวงในใจของเจ้ามั่นและทิดจ้อยเอง วันหนึ่งทั้งคู่เผชิญหน้ากันกลางตลาด ดวงตาที่เคยเป็นมิตร กลับมองกันด้วยแววตาแข็งกร้าวที่ยากจะปิดบัง เช้าวันนั้นตลาดคึกคักกว่าปกติ นางละเมียดนั่งอยู่หลังแผงขายของ ใบหน้าเต็มรอยยิ้มอ่อนหวานเหมือนทุกวัน แต่ภายในอกนางกลับเต้นไม่เป็นซัม เมื่อเห็นเงาร่างชายสองคนเดินมาพร้อมกัน สายตาแข็งกร้าวของเจ้ามัน และรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ของทิดจ้อย เจ้ามันก้าวเท้านำมาวางปลาสดๆลงตรงหน้า ละเมียดเอ้ย นี่คือปลาสดที่ข้าหามาได้ เอาไปแกงกินนะ เสียงทุ้มต่ำแต่หนักแน่น ทำเอาหญิงสาวใจแกว่งไปชั่วขณะ ไม่ทันขาดคำ ทิดจ้อยก็วางตะกร้าผักสีเขียว ที่เพิ่งตัดจากสวนลงเคียงกัน ละเมียดของข้าก็มีนะ ผักงามๆต้นอ่อนๆ เอาไปแกงที่บ้านนะ เขาว่าพร้อมหัวเราะเบาๆ แฝงความมั่นใจว่าตัวเองเหนือกว่า แผงขายของเงียบกริบลงทันที ชาวบ้านที่เดินผ่านพากันหยุดดู เหมือนว่าวันนี้จะต้องมีเรื่องแน่ สายตาของเจ้ามั่นหันขวับไปทางทิดจ้อย เจ้าจ้อย เจ้าจะเอาอะไรมาแข่งกับข้า ถ้าหากว่าเจ้ารักละเมียดจริงๆ ก็ควรทำให้มันจริงจัง ไม่ใช่หยอดคำหวานไปทั่ว ทิดจ้อยยักไหล่พลางหัวเราะยัน แล้วเจ้าละนั่น มีแค่ปลากับเรือเก่าๆนะสิ จะเลี้ยงละเมียดได้ยังไง คำพูดเหมือนคมมีดกรีดกลางใจเจ้ามั่น เขากำหมัดแน่น ก้าวเท้าเข้าไปหา กลิ่นคาวปลายังติดปลายมือ เสียงหอบหายใจดัง ส่วนทิดจ้อยเองก็ไม่ยอมถอย ก้าวเข้ามาประจันหน้า จนคนในตลาดพากันแตกตื่น เฮ้ย สงบลงก่อน ชายชราตะโกนห้าม แต่เหมือนทั้งคู่ไม่ได้ยิน เสียงโต้เถียงดังขึ้นเรื่อยๆ ก่อนที่หมัดแรกจะง้างขึ้น โชคยังดีที่ชาวบ้านหลายคน เข้ามารั้งตัวไว้ทัน จึงไม่ทันได้ลงไม้ลงมือกันเต็มที่ แต่เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้เรื่องลือสะพัดไปทั่วหมู่บ้าน บางคนหันไปต่อว่าละเมียด ว่าเป็นตัวการที่ทำให้ชายสองคนแตกคอกัน ถ้านางละเมียดมันเลือกสักคน เรื่องก็คงไม่บานปลาย อะไรกันนักกันหนา ผู้ชายสองคนแท้ๆ ก็ยังจะมาแย่งผู้หญิงคนเดียว นางละเมียดได้ยินก็สะอึก แต่หัวใจยังอ่อนแอเกินกว่าจะตัดสินใจได้ นางยังคงปล่อยให้ทั้งสอง วนเวียนอยู่รอบตัวเหมือนเดิม หวังว่าการเวลาอาจจะบอกคำตอบให้เอง ทว่าความรักที่ไม่ชัดเจน กลับกลายเป็นเชื้อไฟยิ่งนัก ไม่กี่สัปดาห์ถัดมา ข่าวลือว่ามันกับจ้อยนัดกันไปเคลียร์ใจที่ทุ่งนานอกหมู่บ้าน แพร่สะพัดไป ไม่มีใครกล้าตามไป เพราะรู้ว่าความหึงหวงของชายหนุ่มทั้งสองนั้นรุนแรงเพียงใด แดดบ่ายแผดเผา แผ่นดินร้อนระอุเหมือนเตาไฟ เสียงตะโกนด่าทอ สลับเสียงหมัดกระแทกดังก้องทุ่ง ทั้งคู่ต่อยตีฟาดฟันกันไม่ยั้ง ทั้งความรัก ความโกรธ ความหึงหวง ปะทุทุกอย่างออกมาดั่งไฟเผานรก จนในที่สุดแรงกายที่ทุ่มออกไปเกินขีดจำกัด ประกอบกับแดดอันร้อนแรง ทำให้ทั้งคู่หอบหายใจหนัก ร่างกายอ่อนแรงจนเข่าอ่อน ก่อนจะล้มลงพร้อมกัน ดวงตาทั้งสองปัดลงอย่างไร้เรี่ยวแรง วิญญาณของเจ้ามั่นและทิดจ้อยลอยละล่องออกจากร่าง มองเห็นสังขารตัวเองนอนแน่นิ่งกลางทุ่งนา ทั้งสองหันมามองหน้ากัน ความโกรธเมื่อครู่แปรเปลี่ยนเป็นความตระหนก เฮ้ย นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย นั่นนะสิ เราสองคนตายแล้วหรือ ก่อนจะทันตั้งสติ ร่างโปร่งใสของทั้งสองก็ถูกแรงผลักดัน ล้มดึงร้างสู่เบื้องลึก ร้อนเผา สัตว์นรกนานาชนิดแว่วเสียงกรีดร้องโหยหวน สถานที่ที่พวกเขาถูกส่งมา นั่นคือขุมนรก เจ้ามั่นกับทิดจ้อยตัวสั่น หัวใจเต้นระส่ำ รู้สึกถึงความผิดมหันต์ที่ได้ก่อไว้ อะไรกันเนี่ย ข้าไม่น่าเอาชีวิตมาทิ้ง เพราะผู้หญิงเพียงคนเดียวแท้ๆ ข้าก็เหมือนกัน แทนที่เราจะรักกันฉันเพื่อน ดันมาห้ามหันกันเพราะหึงหวง น้ำตาของวิญญาณชายสองคนไหลริน พวกเขาได้เรียนรู้แล้วว่า ความรักที่เต็มไปด้วยความโลเล ความหึงหวง และขาดสติไตร่ตรอง พาให้ถึงความพินาศในบั้นปลาย ความมืดในขุมนรกนั้นหนักอึ้ง ดุจภูเขาโถมทับ จนกระทั่งแสงเพลิงสว่างวาบขึ้นเบื้องหน้า เผยให้เห็นร่างสูงใหญ่ในชุดดำ ดวงตาลุกวาวราบราวกับไฟนรก เสียงก้องสะท้อนเย็นเยียบดังขึ้น ทิดจ้อยกับเจ้ามั่น พวกเอ็งรู้หรือไม่ว่าเหตุใดถึงมาอยู่ณที่นี้ สองวิญญาณหนุ่มคุกเข่าตัวสั่นมองหน้ากันด้วยความตระหนก หัวใจแทบหยุดเต้น พญายม ผู้ที่พวกเขาเชื่อว่าใช่ หยิบสมุดเล่มหนาปกดำขึ้นมา เปิดพลิกด้วยนิ้วที่เหมือนกรงเล็บเหล็ก ชะตาของพวกเอ็งยังไม่ถึงคาด แต่เพราะโมโห ความโกรธความหึงหวง แย่งชิงหญิงเพียงผู้เดียว จนยอมเอาชีวิตเขาแลก ข้าอยากถาม คุ้มแล้วหรือไม่ น้ำเสียงนั้นทั้งน่าเกรงขาม ทั้งเย็นเยือก จนเจ้ามั่นกับทิดจ้อยได้แต่ส่ายหัว น้ำตาเอ่อขึ้นมาด้วยความเสียใจ ไม่คุ้มหรอกท่าน ข้าโง่จริงๆ ที่ทิ้งมิตรภาพหันมาทำร้ายกันเพราะผู้หญิงคนเดียว เจ้ามั่นพูดเสียงสั่นเครือ ข้าก็เหมือนกัน ข้าน่าจะหัวเราะที่เอาชีวิตมาเสี่ยง เพียงแค่แย่งสิ่งที่ยังไม่มั่นใจว่าเป็นของข้า ทิดจ้อยเอ่ยตามน้ำตาหยดลงสู่พื้นมืดสนิท พญายมผู้เฝ้าขุมนรกปิดสมุดดังปึ้งก่อนทอดสายตามองทั้งคู่ยังไม่ถึงเวลายังไม่ถึงคาด ข้าให้โอกาสอีกครั้งจงเดินไปยังแสงสว่างนั้นแล้วจงจำคำข้าไว้ให้มั่นหากกลับไปครานี้ต้องตั้งสติอย่าให้ความโกรธความหึงหวงทำลายชีวิตอีก พูดจบแสงสว่างส่องขึ้นกลางความมืดสะท้อนเป็นเส้นทางทอดยาวทั้งสองหันมามองหน้ากันไม่กล้าถามอะไรอีกได้แต่เดินไปตามทางนั้นเมื่อก้าวเข้าสู่แสงทุกอย่างก็ดับวูบลงเมื่อเจ้ามั่นกับทิดจ้อยลืมตาขึ้นมาอีกครั้งกลับพบว่าตนเองนอนอยู่บนเสื่อเก่าๆภายในศาลาวัดรอบข้างมีหลวงตากับชาวบ้านจำนวนหนึ่งและที่นั่งใกล้ที่สุดคือนางละเมียดใบหน้านางซีดเผือดเต็มไปด้วยความกังวล หลวงตาพนมมือเบาๆแล้วเอ่ยด้วยน้ำเสียงราบเรียบแต่แฝงพลัง โชคยังเข้าข้างเจ้าอยู่หรอกนะวิญญาณพวกเจ้าไปถึงแดนมืดแล้วแต่ยังได้มีโอกาสกลับมาอย่าได้ทำตัวหลงผิดอีกคนตายเพราะหึงหวงมีถมเทไป แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะได้หวนกลับมาหายใจ ชาวบ้านที่เฝ้าอยู่ต่างพยักหน้าหลายคนถอนหายใจเฮือกใหญ่ บางก็ว่าพวกเขาโชคดีที่ฟ้าประทานโอกาสมาให้อีกเจ้ามั่นกับทิดจ้อยค่อยๆประคองตัวลุกขึ้นมองหน้ากันด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความเศร้าและสำนึกผิดที่กัดกินหัวใจ สุดท้ายทั้งคู่หันไปนางละเมียด หญิงที่เป็นเหตุแห่งศึกสายเลือดครั้งนี้ นางละเมียดเม้มปากแน่นดวงตาสั่นระริกเหมือนอยากร้องไห้ แต่ไม่อาจพูดอะไรได้รู้เพียงว่าชายสองคนนี้เกือบต้องสังเวยชีวิตเพราะนาง ภายในศาลาวัดยังคงอบอวลด้วยกลิ่นธูปเจ้ามั่นถอนหายใจหนักพลางเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงตรงไปตรงมา ละเมียดข้าอยากรู้ว่าเจ้ารักใครกันแน่ ระหว่างข้ากับเจ้าจ้อย ถ้าเจ้ามีใจกับข้าก็บอก แต่ถ้าเกิดว่าเจ้ามีใจให้เจ้าจ้อยข้าก็จะขอเป็นคนไป ทิดจ้อยก็เอ่ยขึ้นบ้างแม้เสียงสั่นเต็มไปด้วยความไม่ได้คาดหวัง ไม่ต้องเกรงใจหรอกละเมียดข้าอยากได้คำตอบว่าเจ้ารักอยู่กับใคร นางละเมียดก้มหน้านิ่งสองมือกำชายผ้าสิ้นแน่นใบหน้าซีดเซียวริมฝีปากสั่นระริกนางพยายามเอื้อนเอ่ยคำตอบแต่กลับไม่อาจพูดออกมาได้เพราะในใจนางมีทั้งสองคนอยู่เต็มหัวใจ น้ำตาคลอเบ้า ละเมียดเอ่ยเสียงแผ่วข้าเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่ารักใครเพราะข้ามีใจให้ทั้งสองข้าเลือกไม่ได้หรอกคำพูดนั้นประหนึ่งค้อนหนักกระแทกลงกลางอกของทั้งมั่นและจ้อยพวกเขาเงียบไปชั่วขณะ ก่อนที่เจ้ามั่นจะยิ้มจางๆสั่นศีรษะช้าๆ ไม่ต้องแล้วละเมียด ถ้าเจ้าเลือกใครไม่ได้ก็ไม่ต้องเลือก เพราะว่าเจ้าไม่ได้รักใครจริงข้าขอถอนตัวดีกว่าชีวิตข้ายังมีค่า ข้าจะไปหาคนที่รักข้าจริงๆ ไม่ใช่คนที่ลังเลอยู่ระหว่างกลาง ทิดจ้อยก็เอ่ยตาม น้ำเสียงเศร้าแต่หนักแน่น ข้าก็เหมือนกันละเมียด ข้าเสียใจ แต่ก็ดีแล้วที่รู้ความจริง ข้าก็ขอถอยเช่นกัน เพราะเจ้าไม่ได้รักข้ามากพอที่จะเลือกข้า ทั้งสองคนยกมือไหว้หลวงตาและชาวบ้านที่นั่งฟังอยู่ กราบหลวงตาขอบพระคุณที่สอนสติพวกข้า หลวงตายกมือขึ้นพนม สายตาเปี่ยมเมตตา เออ ดีแล้วลูกเอ๋ย การรักใครสักคนต้องอาศัยสติและความจริงใจ ไม่ใช่เอาความหลงมาเป็นที่ตั้ง จงจำไว้ ความรักแท้ ไม่ได้อยู่ที่ความงามภายนอก แต่อยู่ที่ใจที่มั่นคง และพร้อมเดินเคียงข้างกัน พูดจบ มันกับจ้อยก็เดินเคียงข้างกันออกจากศาลา แม้หัวใจยังเจ็บปวด แต่ในแววตาพวกเขา มีแสงแห่งการเรียนรู้และการเริ่มต้นใหม่ ส่วนนางละเมียด นั่งนิ่งอยู่ตรงนั้น น้ำตาไหลพรากลงอาบแก้ม นางไม่เคยรู้สึกว่างเปล่าเช่นนี้มาก่อน วันนี้ไม่มีชายสองคนที่คอยเอาใจ ไม่มีใครรอนางอีกแล้ว ชาวบ้านบางคนหันมามอง ก่อนกล่าวให้สตินางละเมียด ละเมียดเอ้ย การจับปลาสองมือมันไม่ดีหรอกนะ มันก็จะหลุดไปจากมือทั้งคู่ เหมือนดังจ้อยกับมันนี่ละคำพูดนั้นทำให้ละเมียดคิดได้ ความโลภและความไม่แน่ใจของตนได้ทำลายทุกสิ่งทุกอย่างลงกับมือ เจ้ามั่นกับทิดจ้อยเมื่อออกจากวัด ต่างหันมามองกันแล้วยิ้มบางๆ แม้เจ็บแต่สำนึก อย่างน้อยข้าก็ได้รู้แล้วว่าชีวิตมีค่ามากกว่าการแย่งชิง อืม ใช่ ชีวิตเราควรยกให้กับคนที่รักเราจริงๆ ไม่ใช่คนที่ลังเล จ้อยตอบ ทั้งคู่เดินเคียงกันไปท่ามกลางแสงแดดยามสาย ดวงใจแม้ยังปวดร้าว แต่เต็มไปด้วยบทเรียนที่สอนให้รู้ว่า ความรักแท้จริงแล้วต้องมีสติและความจริงใจ ไม่ใช่ความโลภและการแย่งชิง